และนี่คือ อี พี ใหม่ของบริษัทเรานะคะ คือ kanyahouse อี พี หนึ่งแกล้งเป็น call center
ให้หลอกม้าสารพัดวิธีไหนก็ได้
อ่าไม่พูดวางนะคะ
ข้าวผัดปูค่ะ บ้านเลขที่ค่ะ
ห้าทับสองหนึ่งค่ะ บี หนึ่งค่ะ
ขอรหัสไปรษณีย์ด้วยได้ไหมคะ
รหัสไปรษณีย์
มันจะส่งข้าวผัดปูมันต้องมีบัตรรหัสด้วยเหรอคะมีบัตร
อ่ะไม่ตลกแหละ
พอดีว่าผมมีฟาร์มตาลแล้วก็ทำน้ำตาลโตนดเองด้วยครับครับ
แม่ไปให้เบอร์ใครนักหนาเนี่ย
ไม่รู้
เลยจะลองส่งของไปให้ชิมดูได้ไหมครับ
ส่งมาเลยค่ะ ชอบน้ำตาลโตนด
ให้ที่อยู่คนอื่นอีกแล้วนะ
จะรู้เขาไหมเนี่ยอะไรติดต่อ
เอาไงมาจากน้ำตาล
แม่เอาเบอร์มาจากไหน
ไม่รู้เขาโทรมาได้ไงมาเขาไม่รู้
แล้วแม่จะเอาน้ำตาล
ต้องโตนดเท่านั้นโทรดูกันทุกคนนะ
อ่าอันนี้ทางเราติดต่อมาจากเอ่อน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับ
ส่งได้เลยนะ ชอบ
kanyahouse สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bow Kanyarat นะคะ และนี่คือ อี พี ใหม่ของบริษัทเรานะคะ คือ kanyahouse อี พี หนึ่ง
อันนี้ก็ยังเอาอีกหนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้พนักงานความจริงมีเยอะนะคะ ประมาณห้าคนแต่ว่าไปสมุทรสาครสองเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคิดโปรเจกต์นี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วได้เริ่มขึ้น อันนี้ไม่ต้อง
กี่ อี พี คะ
ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำหน้าตกใจอย่างนี้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเข้าได้เรื่อยเราจะมาทำกิจกรรมกับพนักงานของเราด้วยนะคะ ก็คือเล่นเกมหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่ง อี พี นี้เป็นประเดิมเป็น อี พี วันแม่ คือเมื่อเช้าเนี่ยโบคิดว่าแบบวันแม่ทุกปีอ่ะคือโบจะซ่อนเงินในเค้กหรือว่าไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเขาหรืออะไรเงี้ยโบจะซ่อนเงินไว้ตลอด แล้วคราวนี้โบก็เลยถามเขาว่าแบบเฮ้ยปีนี้หม่าม้าต้องการอะไรหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่ได้กลับมาม้าไม่ต้องการอะไรเลย
เอ้ยเขาพูดอย่างนี้จริงๆโบก็เลยเออสนอง need เขาคือเขาไม่ต้องการอะไร เขาไม่ต้องการจริงๆเว้ยเขาบอกว่าม้าไม่ต้องการอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่โบมีคลิป insert ให้โบแอบถ่ายเมื่อเช้า
ตอนแรกโบจะแอบเขาไอ้โบจะแกล้งเขาก็คือแบบว่าเขาชอบให้ไปล้างรถกับคนนั้นอะโบจะแกล้งให้เขาอะเอารถโบไปแล้วก็แล้วก็เอาไปเลย
เพราะว่าเขาดูไว้ใจมากโบก็เลยคิดแต่ว่าเอ๊ะอาจจะการใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวโบขออนุญาตไปทำความรู้จักกับคนนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็น อี พี ต่อไปในการขโมยรถเพราะว่ารถโบยังไม่ได้ล้าง
แต่ อี พี ในวันนี้คือตอนนี้คออะไร call center กำลังระบาดใช่ไหมคะแล้วคราวนี้มาม่าจะเป็นอะให้ให้พนักงานแต่ละคนบอกนิสัยของมาม่าเวลาซื้อของ
หม่าม้าเหรอ
ใช่มาม่าเป็นเป็นมาม่าเป็นคนยังไง
หม่าม้าซื้อเสื้อผ้าทุกวัน
ใช่ มาม่าซื้อเสื้อผ้าทุกวันบางทีคือมันจะมีกลยุทธ์ของร้านเสื้อผ้าแต่เขาก็อาจจะอยากขายของอะแหละคือเขาก็จะแบบว่าพอมาซื้อไปหนึ่งตัวใช่ป่ะเขาก็จะมีโปรโมชั่นแล้วเขาจะทำไงโทรมา
เขาจะโทรมา
โทรมาว่า
เขาจะบอกว่าอะไรนะแบบว่าซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งไหมอันนี้ก็ใส่ได้อกสี่สิบสี่มันแบบมันพอดีกันเลย
ใช่แล้วแล้วแล้วสิ่งที่แม่โบทำคือ
ก็ได้นะก็ได้นะ
แกจะเป็นคนโดนหลอกค่อนข้างง่ายเอ้ยอย่าใช้คำว่าหลอกคือแกจะช้อปปิ้งง่ายจ่ายง่ายซึ่งอันเนี้ยคนเป็นลูกก็แอบจะแบบแอบกลัวนิดนึงเพราะฉะนั้นโบจะให้พนักงานคิดทุกวิถีทางเลยแกล้งเป็น call center
ให้หลอกม้าสารพัดวิธีไหนก็ได้ให้เอาเลขบัตรประชาชนที่อยู่คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะหรืออย่างไรคือถ้าโอนเงินได้เนี่ยรับโบนัสเต็มๆเลยอันนี้ก็คือให้รางวัลเต็มๆเลย
ไม่ว่าสามอย่างสามอย่างเนี้ยขออะไรมาก็ได้ถือว่าภารกิจสำเร็จสองข้อแรกเนี่ยโบจะให้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทข้อสุดท้ายเนี่ยโบให้ สองพัน บาท
แล้วถ้าได้ครบสามข้อ
อันนั้นอันนั้นเอาตัวแม่ไปเลยเอาตัวม้าไปด้วยเลยสามข้อให้สามพันเลยไอ้พูดจริงแต่เดี๋ยวเราทำฉลากว่าใครจับคนไหนคนแรกให้โทรไปก่อนเพราะว่าคนแรกๆน่าจะได้เปรียบคนหลังๆเริ่มจะเริ่มแกน่าจะเริ่มรำคาญแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการกันตอนที่ต้ากับเนยมานะคะทุกคน
วันแม่ปีนี้อยากได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลย
มาได้ตังค์อย่างเดียวเอาตังค์มาใช้ดีกว่า
อืม
จริงว่าไม่อยากได้ของเพราะว่ามาต้องใช้จ่ายไง
อืม
ต้องสั่งของตลอดซื้อนู่นซื้อนี่มันบางบางทีก็ไม่ได้เบิกแจ้
อยากให้ของ
ฮะให้ของวันเกิดเถอะ
นั่นไม่ให้ได้ไหม
ได้ไม่ให้ยิ่งดีอ่ะสิ
โมแค่เป็นลูกที่ดีของแม่แล้วก็รักแม่ทุกวัน
ได้ได้ โอเคชอบเลยเดี๋ยวโบจะมีล้างจะให้เขาเอารถไปล้างแล้วดูดฝุ่นข้างในไหมมาไปเอาคันดำไปล้างอยู่มาเก็บล้างหมดเลยตอนนี้
เขาล้างเสร็จกี่โมง
ได้วันละคันแหละแต่
เอาล้างวันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อนถ้าเขา
ขอเบอร์เดี๋ยวโบคุยเอง
ถ้าเขาเสร็จวันเขามีไลน์อยู่
ขอหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวมาส่งให้
อืมส่งมาเลย
และในตอนนี้นะคะเราจะต้องไปหาชุดให้บิววราพรซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไป survey พื้นที่ก่อนเพราะว่าวันนี้บอกแม่ว่าไม่มีอัดคลิปใช่ไหมเราไป survey ก่อน นี่ทำ room tour
ทำอะไรวะ
โบชอบมุมนี้แม่มาก
ไหน
นี่แม่เป็น อันเนี้ยถ้าโบถ้าโบไม่รู้เนี่ยโบคืนนึกว่าห้องนอนเด็กเดี๋ยวนี้คือห้องนอนแม่
มึงไหน ไม่แจ้ไปไปขนมาจากห้องแจ้เพราะว่าแจ้มัน
คือแกชอบ Care Bear มากอะไรขนาดนั้นนะภารกิจของเราในวันนี้คือหาเสื้อผ้าให้
ชอบชอบค่ะเออ อ่าให้ดูให้ดู
เออบอกก่อนว่าคืออะไร
ให้ให้ดูให้ดู
<laughs> บอกว่าคืออะไร
ชอบใจมันมากเลย
<laughs>
คือเสื้อผ้าน่ะมันแขวนอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะแขวนอยู่อย่างนี้นะ
ใช่
เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาหาของยาก
เออ
อ่ะมาดู ไม่รู้
<laughs> เขาเลยทำยังไง
เขาเลยทำแบบนี้ เขาบอกว่าอย่างนี้หาง่าย เขาบอกหาง่าย เขาบอกหาง่ายมาก
อ๋อ
มาเลยบอกมันง่ายตรงไหนวะ
ไม่แล้วชุดเนี่ย
โบยืมเขาไปตั้งแต่ตุลาแล้วเขาหาไม่เจอเขาก็เลยว่าเขาหาทั่วแล้วในห้องเนี้ยแล้วพอมันบอกว่าให้มาช่วยหาแล้วพอโบเข้ามาปุ๊บ
อะไรของมึงวะเนี่ย
เขาเขาเขา
นี่สุดที่รักของแม่แม่รักมาก ฮัลโหล ตึงตึงมีเรื่องแล้วหนูชื่ออะไรคะและสองตัวนี้คือต้องเอา skinship นิดหนึ่งตัวต้องติดกันหนูชื่อกล้วยหอมแต่แม่เรียกไอ้ขาวตัวนี้ชื่อแลคคูนแต่แม่เรียกแคปซูลนี่ ตอนนี้นะคะแม่ยังไม่รู้ตัวนะคะเดี๋ยวเรา จะทำการให้แม่ลงมานั่งข้างล่างก่อนนะคะแล้วรอพนักงานเรากลับมาครบทุกคนนะคะแล้วเราจะเริ่มแผนการกัน ดูร้ายไหม
A few moments later.
คือตอนนี้แม่กำลังแบบอยากจะนอนรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงเพราะว่าแกแบบต้องไปหาเสื้อผ้าให้แจ้เพราะว่าเสื้อผ้าแจ้หายแล้วคือโบ insert ไปแล้วกองเป็นพะเนินเลย แล้วคราวนี้แกก็คือเข้าไปนอนในห้อง และโบเนี่ยจะทำเป็นว่า
โบจะอัดคลิปวันแม่คือให้แกพูดความรู้สึกของแกก็คือในระหว่างที่โบอัดคลิปอะเดี๋ยวจะมีโทรศัพท์โทรเข้าไปหาแกเรื่อยๆ get ปะคือคือหน้าจอของโบก็คือโบจะอัดคลิปกับแกอยู่สองคน และเนี่ยก็ทยอยโทรกันไป
และคือรายการนี้จะเป็นรายการที่พนักงานจะได้โบนัสเกือบทุกอาทิตย์จับฉลากเฮ้ยตื่นเต้นมากคนแรกมีสิทธิ์ได้สูงมากเลยนะเว้ย
แทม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 
เอาเลยทีเดียวกันเลย เอาเลยจ้า หลังจากที่พวกเรารู้จักมากันมานานอ่ะทุกคนเข้าใกล้กันหน่อยจ้ะ ใครได้หนึ่งยกมือเลย
เยอะ
เก้ยไอ้ตาได้อะไร
หนึ่งหนึ่ง
จริงปะเนี่ย เอ้าก็ดีใจดิ
เออ
โอ้ กลัวเหรอ
ยังไงก็ขำแน่นอน
เฮ้ย ไอเพชรได้คนที่ห้าตาได้คนที่
หนึ่งค่ะ
หนึ่งเนย
สองค่ะ
คนที่เท่าไหร่คะ
สี่ครับ
สี่อ่าโอเค
สามค่ะสาม
เอาเลยแลกไหมมีใครแลกไหม
เฮ้ยโบอัดเยอะมากเลยอะแต่โบลืมกดอ่ะโบจะบอกทริคให้ ไม่ต้องบอกแล้ว สิ่งที่ง่ายที่สุดในการขอแกคือขอที่อยู่เพราะว่าแกชอบสั่งอะไรมาเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยเกมเนี้ยคือโบไม่ได้ชี้ช่องทางมิจฉาชีพนะ
คือโบอ่ะจะทำให้แม่ของโบมีภูมิคุ้มกันเฉยๆก็คือแบบมีภูมิคุ้มกันในการแบบไม่ว่าใครจะโทรมาคืออย่าเชื่อห้ามหลงเชื่อ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น case study ของแม่เลย
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
มีอะไรเปล่า
อัดคลิปอะ
อ่าเดี๋ยวไป
ได้ วันนี้อัดคลิปวันแม่นะ ข้างล่างเลย
โอเคจ้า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 
จ้าจ้า topic ของเรานะคะก็คือวันแม่ แม่ไปแกล้งมัน ไอ้ไอ้กล้วย <laughs> มันมีข่าวเลย รักนะรักรักเขา ปีที่แล้วเนี่ย คือโบให้ของขวัญแม่เป็นอะไรเป็นเงินใช่ไหม
จำไม่ได้
ส่วนปีนี้โบถามแล้วตอนเช้าแม่บอกเออไม่ได้อยากได้อะไรมากอะไรโบก็เลยคิดว่าเรายังไม่เคยได้แบบพูดคุยกัน เราก็เลยคิดว่าเราจะมาพูด topic กันอ่ะโบจดมา สิ่งที่โบเคยถามแม่หลายรอบนั่นก็คือ แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อันนี้คือพูดแทนแม่แม่ทุกๆบ้านเลยนะ การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไง
อืมหนักหนาสาหัสอยู่เพราะว่าถ้าใจไม่แข็งพอผ่านไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าม้ามีลูกสามคน
อืม
แต่ละคนก็ห่างกันแต่เด็กเดี๋ยวนี้ก็โตเร็วอะโตแบบไล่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 กันไปพอโตมันก็โตหมดเลยไง
คืออะไร
แต่อายุแค่ห่างกันแค่นั้นเองไง
หมายถึงว่าเวลาเราโตเราคือเราโตพร้อมกันหมดเลย แต่ว่าอายุเราห่างกันถูกปะ
ใช่ เออใช่
โตไล่เลี่ยกันเลย
เพราะฉะนั้นลูกสามคนจิตใจจะแตกต่างกันไป
อืม
ก็เพราะว่าคนโตก็นิสัยอีกอย่างหนึ่งคนเล็กนิสัยอีกอย่างหนึ่งคนที่สองนิสัยอีกอย่างหนึ่งเด็กทุกคนจะนิสัยไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยอธิบายก่อนเพราะว่าโบแจ้แล้วก็เฮียอายุต่างกันมาก ตอนเฮียเกิดอย่างเงี้ย
อืมใช่
มันสิบปีที่แล้วของโบเลยนะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตวัฒนธรรมเนี่ยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ จะไม่เหมือนกันเลย
ใช่
แต่เขาถ่ายงานอยู่เขาจะไม่รับ
มือใหม่ก็ได้
เฮ้ยเสียงสั่นปะเสียงสั่นโทรศัพท์เหรอ
ไม่มีนะ
ใครโทรมา
ใครโทร
ต้องโทรกลับเปล่า โทรได้นะ
ไม่รู้ไปรษณีย์เปล่ามันชอบส่ง
หม่าม้าไม่ได้เปิดเสียงอะเปิดเสียง
ก็จะปิดเสียงไงจะอัดไง
ไม่เป็นไรเปิดได้ไปรษณีย์เปล่าเผื่อมีใครโทรมาอันนี้ไม่ได้มีลูกค้าอะไรชิวๆ
อ้าวมันมันไม่มันมันมันนั่นไปเดี๋ยวมันคงโทรมา
ก็คือว่าจะบอกว่าโบเฮียแล้วก็แจ้จะอายุค่อนข้างแบบต่างกันมากๆมากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่เราใช้ชีวิตอะมันก็คือจะคนละยุคคนละสมัย
ใช่ไม่เหมือนกัน
ใช่ อุ้ยแล้วแม่คืออยู่ตั้งแต่แบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คืออะไร
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าใช่คุณสุนีเสือเปียหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ่าขออนุญาตแนะนำตัวนะครับอ่าหนูชื่อบิวนะครับมาจากร้านโปรเฟสช็อปครับเป็นเสื้อผ้า
ค่ะ
plus size ของคุณผู้หญิงอะครับ
ค่ะ
อ่าคือพอดีหนูได้เบอร์มาจากคุณแคทอะครับคือคือ แอดมินบอกว่าคุณสุนีอะครับสั่งกางเกงของทางร้านเราอะบ่อยแล้วทีนี้แอดมินอะอยากให้คุณสุนีอะช่วยรีวิวกางเกงรุ่นใหม่ของทางร้านให้ได้ไหมครับ
กางเกงอะไรคะ
เป็นกางเกงผ้ายืดครับเป็นรุ่นใหม่ของทางร้านเลยครับคุณแม่อยากให้คุณแม่ครับช่วยรีวิวหน่อยได้ไหมครับคือจะส่งกางเกงมาให้คุณแม่แล้วก็ให้คุณแม่ถ่ายรูปลง
กางเกง อ่าค่ะ
TikTok อะครับหรือถ่ายคลิปก็ได้ครับ
ก็ได้นะ
ได้ใช่ไหมครับงั้น
ได้ค่ะ
อ่าหนูรบกวนขอสัดส่วนคุณแม่ได้ไหมครับ
โอ้ต้องวัดอีกทีค่ะเพราะว่าช่วงยังไม่ได้วัดเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ประมาณก็ได้ไหมครับคุณแม่เอวเท่าไหร่ครับ
เอวสี่สิบห้าสะโพกสี่สิบห้า
คุณแม่อยากใส่สีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบสีดำค่ะกางเกงอ่ะได้ค่ะ
หนูรบกวนขอชื่อที่อยู่แล้วก็เลขบัตรประชาชนได้ไหมครับ
อุ้ยเอาแต่ที่อยู่ได้ปะ
ได้ได้ครับ
<laughs> เลขบัตรประชาชนเลยเหรอไม่เคยสั่งขนาดนั้น
โอเคครับงั้นเดี๋ยวหนูจะรีบส่งไปให้นะครับคุณแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใคร
ไม่รู้เขาบอกว่ามาสั่งกางเกงเขาประจำใช่ไหมมันก็บอกใช่
เชื่อได้ปะ
ก็ไม่รู้อีกอ่ะเขาก็บอกว่าเขาจะส่งมาให้รีวิวลง TikTok ให้หน่อยมันก็เลยงง
ปิดจ็อบ
หนึ่งพันบาท
แต่หนูอะใช้คำว่าหนูเขาไม่เขาไม่รู้
เออ หนูน่ะ
นี่เขาไม่รู้
จบเลย
ถ้าปีอยากมีของขวัญให้แม่ต้องสองสูตรนี้เพราะแม่แม่เราชอบมากเรื่องเข่าเรื่องแคลเซียมแล้วก็เรื่องการนอนหลับการบำรุงสมองบำรุงประสาท
ใช่ ใช่ ก็นี่คือสิ่งที่โบจะมอบให้แม่
ใช่สั่งซื้อได้นะทุกคนมีโปรโมชั่นอ่ะ
<laughs> อ่า
ใช่
โปรวันเฉพาะคลิปโบ
ใช่
ให้ให้อันนี้
ให้อะไร
สองอันนี้สองแถมหนึ่งราคาหนึ่งพันห้าร้อยบาท
เฉพาะสองสูตรนี้คละสูตรนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสองอันนี้และแถมอันไหนก็ได้คะสูตร
สมมติจะเอา fish oil สามกล่องเลยก็ได้จะเอา fish oil สองอันนี้หนึ่งก็คือสองแถมหนึ่งไงปกติกล่องละเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ่ะอันนี้ก็คือช่วยในสูตรของกระดูกและส่วนอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของการนอนหลับมี fish oil ทำให้เราหลับสบายมากยิ่งขึ้นทำให้เราพักผ่อนได้อย่างเพียงพอมากยิ่งขึ้นนี่
ใช่
ใช้สายตาเยอะอะแม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช้สายตาเยอะ
เดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามานะแบบว่าชอบแบบ แบบว่า
อะไรวะ
เหี่ย
เหี่ยว
ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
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 ค่ะ
แก๊ปนะคะเอาของมาส่งค่ะ
อะไรคะ ส่งอะไรคะ ไม่ได้สั่งนะคะ
ข้าวผัดปู
มึงไปก็กลมแล้ว
ข้าวผัดปูใครใครสั่งอ่ะ
มึงจับดิ
ฮัลโหล
ค่ะ
เออคุณพูดพูดหยุดหยุดคุณพูดตรงคุณจะส่งอะไรคะ
อ่าไม่พูดวางนะคะ
ข้าวผัดปูค่ะ
เอ้ย
ข้าวผัดปู
บิวกินเอง
ข้าวผัดปูอะไรวะ
เอาเอามาส่งเลยค่ะ
บ้านเลขที่ค่ะ
ห้าทับสองหนึ่งค่ะ บี หนึ่งค่ะ
ขอรหัสไปรษณีย์ด้วยได้ไหมคะ
รหัสไปรษณีย์
มันจะส่งข้าวผัดปูมันต้องมีบัตรรหัสด้วยเหรอคะมีบัตร
อ่ะไม่ตลกแหละ
กำลังเข้าไปนะคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
อะไรวะ
ไม่เอาแล้วไม่ได้สั่ง โอเคแค่นี้นะ
มาอย่าให้ที่อยู่เขานะ
อะไร
อะไร
ไม่บอกก่อนถ้าใครมาขอที่อยู่ไม่ต้องให้
คืออะไร
จะส่งข้าวผัดปูแต่ขอรหัสไปรษณีย์
ข้าวผัดปูข้าวผัดปูทอดเล็กไปสนิท
ตะกี้จะส่งเลขบัตรประชาชนไอจะส่งกางเกงมาให้บอกจะเอาเลขบัตรประชาชนบอก
เอ้าแล้วเมื่อกี้แม่ไปให้ที่อยู่เขาปะนี่
มาเคยสั่งร้านนี้ แต่ไม่ได้ให้อะก็บอกที่อยู่ไปแหละเออแต่ก็บอกไปนะ
จำชื่อร้านได้ชัวร์
เขาบอกเขาบอกเขาจะส่งมากางเกงมาให้ลงใน
แม่
ติ๊กต็อก อะไรนี่เนี่ย
อ้าวมาไปให้ที่อยู่คนมั่วได้ยังไง
เออว่ะ ลืม
ไม่ได้นะรู้ป่ะ
แม่
เออเออขอโทษขอโทษ
มิจฉาชีพเยอะนะ
กูชักกระแม่งกระแม่งแล้วเนี่ย
เออมา
แต่ถ้าใครติดต่องานต้องติดต่อผ่านไอแคทดิ
เออใช่ มันต้องต้องติดต่อผ่านนะแคท
โอ้โห นิสัยแต่ละคนลูกๆเป็นยังไงคะ
นิสัยใครละอ่ะถามมา
ไม่มึงต้องทำเป็นเกมดิ
เจ้ดีกว่าเจ้
ใครดื้อที่สุด
อ๋อใครดื้อที่สุดแม่
ชูเลขหนึ่งสองหรือสาม
โทรศัพท์บูไปไหน
เลขหนึ่งคือเฮียเลขสองคือบิวเลขสามคือโบใครดื้อที่สุดชูนิ้วชูนิ้ว
บิ บิ
แม่
ใคร ขี้งกที่สุด
โอ้โห เฮีย
เฮียต้องหนึ่งดิเฮียต้องหนึ่งอะโบคนที่สามใคร
อ่าหนึ่ง
เลี้ยงยากที่สุด
เลี้ยงยากที่สุดเหรอ
อ๋อ
เลี้ยงยากที่สุดไม่มีนะ
อ๋ออืม
ไม่มีนะ
ไม่ป่ะ โอเค ใครที่กิน
ไอโบทำไมมันดังเรื่อยๆวะเนี่ย
ยังอะไรอ่ะ
ค่ะ
ฮะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่
สวัสดีค่ะ
อันอันนี้ใช่แม่พี่โบไหมคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยที่ไหน
ค่ะพอดีเมื่อกี้อะค่ะที่ที่พี่บิวติดต่อมาเรื่องกางเกงอะค่ะคุณแม่อันอันนี้แคทขอ
อะไรนะคะ
อันนี้ขอที่อยู่ใหม่ได้ไหมคะพอดีเหมือนพี่บิวน่าจะไม่ครบอะค่ะ
เขาจะส่งกางเกงให้ไอ้อ้วนเขาขอที่อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามนะ
อ้าว
เมื่อกี้ที่คุณแม่บอกพี่บิวแล้วอะค่ะแต่เหมือนเขาน่าจะจดไม่ครบขอขอมาอีกทีได้ไหมคะ
บอกพี่บิวแล้วพี่บิวจดมาไม่ครบไม่ได้บอกใครเลยนะ
ทำไมวะ
ไม่เมื่อกี้ที่ตอนแรกโทรไปบอกคุณแม่ว่าจะส่งกางเกงให้อะค่ะ
ใช่ใช่มีผู้ชายโทรมา
ใช่ค่ะพอดีหนูเป็นหนูเป็นลูกน้องเขาอะค่ะแต่ว่าเหมือนพี่บิวเขาจดมาไม่ครบอะค่ะ
อ๋อค่ะ เอาเอาจะเอาอะไรคะเอา
เอาเอาที่อยู่อีกทีได้ไหมคะ
บอกได้เปล่า
บอกอะไร
จะส่งกางเกงให้
กางเกงอะไรดูก่อน
ขาดตรงไหนอะ
ขาดตรงไหนแล้วแม่เคยบอกเขาไปหรือยังแม่ก็ลองดู
ขาดตรงไหนคะ
ตอนตอนแรกเหมือนเหมือนจะได้มาแค่บ้านเลขที่แต่ว่าเหมือนตรงอื่นน่าจะผิดอะค่ะเพราะว่า ได้ค่ะเป็นชื่อชื่อคนรับก็คือเขียนว่าแม่พี่โบได้ไหมคะสุนี
อย่าให้ผิดไซส์นะคะเพราะว่าใส่ไม่ได้แน่
อ๋อได้ได้ค่ะเพราะว่าพี่บิวพี่บิวดูให้อยู่ค่ะคุณแม่หนูติดตามมาน้อยโผบินตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่จะส่งให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ใคร
กางเกงเมื่อกี้แหละอันนี้เป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าจะมาจะเอาขอข้อไอ้ที่อยู่ที่อยู่แบบมันขาดไปหน่อยนึงมันก็เลยเติมให้
แล้วคือจริงไหมที่ว่าที่ขาดเนี่ย
จริงมั่งเพราะว่ามาก็สั่งประจำร้านเนี้ย
อืมค่ะ
อ่ะบิวเป็นไงบ้างมาสำหรับบิว
อ๋อ
บิวเอานิสัยที่เอาเอาถามมาที่จุดไหนอะ
ฮะ
จุดไหนเอาจุดไหน
เอาแบบตตอนเล็กเป็นยังไงตอนโตเป็นยังไง
ตอนเล็กเป็นเด็กน่ารักน่ารักมากๆแต่พอโตขึ้นเขาก็มีนิสัยที่แตกต่างกันไปก็คือแบบว่าเขาโตแล้วเขาก็ต้องมีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะนะคือเขาเป็นคนที่แบบเขาอยากจะทำอะไรเขาทำเลย
ช่วงวัยรุ่น อืม
เขาชอบเซอร์ไพรส์ที่บ้านถ้าเขาตัดสินใจเขาทำเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถ
มันก็ทำให้หรือหมามีการเปลี่ยนแปลง
ที่อยู่อาศัยหรือว่าของสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เขาจะทำเลย
มีการเปลี่ยนแปลงในบ้านหลายๆอย่างชอบคำที่จะพูดอะไรวะไม่ต้องรอพร้อมถ้ารอพร้อมไม่ได้ทำคำ
ใช่
ถูกต้องมันไม่มีคำว่าพร้อมในพจนานุกรมของทุกคนหรอกเจ๊คิดว่าอะไรป่ะเทคนิคของเจ๊คือป่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็คือบิวสรุปสำหรับในสายตามาบิวเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสี่ยงถูก
นี้อันนี้ถือว่าดี
ก็ใช
ไหมเป็นคนที่รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
่
อะไรนักหนาวะ
ไอโบมันรับแล้วนะอะไรก็ไม่รู้
มันจะรู้แม่ไหมล่ะ
ไม่มีวันๆไม่เคยมีใครโทรหา
มันจะรู้ไหมล่ะแม่ดูดีๆนะใครโทรมานะ
แต่ละเบอร์ก็ไม่ใช่ไม่รู้จักอ่ะ
สวัสดีครับคุณสุนี
สวัสดีค่ะ
ใช่คุณสุนีไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่แม่คุณโบว์กัญญารัตน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออคือพอดีว่าผมพงษ์นะครับโทรมาจากผมผมเป็นพ่อค้าน้ำตาลโตนดนะครับน้ำตาลโตนดบ้านเพครับ คือพอดีว่าผมทำผมทำน้ำตาลโตนดอยู่อะครับเห็นเห็นคลิปใน YouTube ว่าใช้น้ำตาลโตนดเยอะอะครับ
พอดีว่าผมมีฟาร์มตาลแล้วก็ทำน้ำตาลโตนดเองด้วยครับครับเบอร์
แม่ไปให้เบอร์ใครนักหนาเนี่ย
ไม่รู้
เลยจะลองส่งของไปให้ชิมดูได้ไหมครับ
ส่งมาเลยค่ะชอบน้ำตาลโตนด
ให้ที่อยู่คนอื่นอีกแล้วนะ
ฟาร์มตาลผมเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากพวกเอ่อมูลไก่มูล
โอ้โห เฮ้ย
มูล
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แหละ
คือผมใช้ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับพวกอินทรีย์วัตถุนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยจะ
เสียงเหมือนนายสัตว์
เราเราไม่ได้ใช้น้ำตาลที่แบบไปคั่วแล้วไปใส่กับแปะแซแล้วก็ไปขายตามตลาดทั่วไปนะครับของเราจะมีความแบบแข็งแล้วก็เป็นธรรมชาติมากครับรสชาติจะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังทำไมก่อน
หวาน ละมุนครับผม
ค่ะ ค่ะ
กดวางไปเลย
คือผมจะส่งไปสองแบบนะครับจะมี
ค่ะ
จะมีจะมีจากจากตาลแท้ครับแล้วก็มีสูตรผสมของผมเองครับ
อ่าได้ ส่งมาได้เลยค่ะ
ครับผม ไอผมขอที่อยู่หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ฮะ
ให้มั่วจะรู้เขาไหมเนี่ยอะไรติดต่อ
เอาไงมาจากน้ำตาล
มาไปซื้อตลาดบางบอนก็ได้ไม่เอากดวางไปเลย
ไม่ได้ น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลโตนดไอ้บิว
แม่เอาเบอร์มาจากไหน
ไม่รู้เขาโทรมาได้ไงมาเขาไม่รู้
แล้วน้ำตาล
แล้วแม่จะเอาน้ำตาล
เอาไงนี่ ไม่คุยแล้ว
โบจะรู้ไหมล่ะแม่มัน
โบคุยเองเขา
มันเป็นธุระของแม่คุยไปเลย ให้แม่คุยไป
ค่ะ
ครับคุณสุนี เมื่อกี้
แม่อย่าไปคำสิ
สวัสดีครับคุณสุนี
แม่อย่าไปคำสิ
เมื่อกี้เห็นวางสายไปมีอะไรหรือเปล่าครับ
บอกเขาไล่อยู่ที่ไหนไล่อยู่ที่ไหน
ไล่คุณอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านเพจังหวัดระยองครับผม
ค่ะ
เอาเบอร์มาได้ไง
ในในตัวอำเภอเลย
เอาเอาเบอร์มาจากไหนคะ
เอาเบอร์มาจากคุณแคทนะครับในในยูทูบ
อ๋อ
อะครับ ผมติดต่อไปนะครับอยากให้ลองชิมดูนะครับ
ให้เบอร์
ได้ค่ะ
ครับ
ส่งมาได้เลย
ผมไอผมขอที่อยู่หน่อยได้ไหมครับพอดีจะ
เอาแล้วคุณแคทเขารู้นะที่อยู่น่ะ
อ่าผมผมไม่ได้ถามคุณแคทนะครับพอดีว่า
ไม่คุณถามได้นะเขาเขาเขารู้เรื่องหมดนะคุณแพทน่ะ
ผมอยากให้ อะไรนะครับ แคทคุณแคทเหรอครับ
ใช่เขารู้เรื่องที่อยู่คุณถามเขาเลย
อ้าว
เออไม่อ้าวค่ะ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ผมเตรียมกระดาษกับปากกาไว้แล้วอะครับ
อ่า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 ให้นะ
โอเคครับ
เนี่ยเขาจะส่งน้ำตาลให้
โอ้โหน้ำตาลไปซื้อตลาดบางบอนก็ได้มา
อุ้ยไม่เหมือนกันนะต้องตะโหนดเท่านั้น
เอ่อคุณสุนีครับผมอะ ใช้ขนส่งของตัวผมเองนะครับไม่ได้ใช้ขนส่งของเอกชนหรือว่าอะไรนะครับ
ผมก็จะมีค่าใช้จ่ายยี่สิบบาทนะครับครับ
ได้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 ค่ะ
ไอ้รบกวนโอนให้ตอนนี้เลยได้ไหมครับคุณสุนี
ไม่อยากได้น้ำตาลขนาดนั้นเลย
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทคุณออกไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมาเอาหน้าหน้าบ้านเลยเก็บปลายทางอะเก็บปลายทางเดี๋ยวโอนให้เลยครบเลย
ไอ้ขนส่งของผมมันมันไม่ได้มีเก็บปลายทางครับ
เดี๋ยวให้ลูกสาวโอนให้
เอาลงไปเออ
โอนอะไร
อาโบ โอนค่ายี่สิบบาท
ค่าอะไร
มาแล้ว
ค่าน้ำค่าส่งส่ง
ส่งอะไร
ค่าขนส่งน้ำตาล
น้ำตาลอะไร
ส่งน้ำตาลเป็นเป็นบริษัทไม่ไม่ใช่บริษัทครับเป็นขนส่งของผมเองอะครับ
อ่า
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะ
จากไหนนะคะ
จากน้ำตาลโตนดบ้านเพครับ
โอนอะไร
ยี่สิบบาทเขาจะเอายี่สิบบาท
เข้านะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อยากร่วมทำบุญกับผมด้วยไหมครับ
ทำบุญอะไรคะ
ทำบุญ
แค่ลงชื่อกับเลขบัตรประชาชน
ไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้
ไม่เอาแล้วค่ะคุณส่งน้ำตาลอย่างเดียวเลยส่งด่วนเลยค่ะเอาน้ำตาลก่อน
โอเคครับโอเคครับ
แล้วเดี๋ยวทำบุญค่อยว่ากัน
โอเคครับผมไม่รบกวนแล้วนะครับคุณสุนี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับรอรอ
ได้โอนด้วยอ่ะ
โบเป็นยังไงบ้าง
โบเหรอ
อืม
รวมๆนิสัยเขาแม่กับเขาสนิทกันมากคือสนิทไปไหนก็ไปด้วยกันตัวติดกันน่ะนอนก็นอนกันด้วยกันแต่ช่วงนี้เขาซื้อบ้านแล้วก็เลยแยกออกไปตอนที่วันแรกที่เขาไปก็บ้านก็เหงานิดนึงเพราะว่าเขาเคยอยู่ไง
โบเขาเป็นคนที่แบบห่วงใยตลอดคอยถามตลอดทำนู่นทำนี่กินคงกินข้าวเอาอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาจะถามตลอดไง
เป็นเด็กที่แบบไม่เกไม่อะไรพวกนี้เขาก็เรียนแบบเออเราก็ภูมิใจในตัวเขาก็รับปริญญา
ไม่เกนี่คือหมายถึงไม่เกเรนะทุกคน
ไม่เกเรค่ะไม่ติดเหล้าไม่กินบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ
แม่อยากได้อะไร
อยากได้ตังค์อย่างเดียวเพราะว่ามาต้องใช้จ่าย
แล้วตอนเช้าแม่บอกแม่ไม่อยากได้อะไร
มันไม่ได้พูดนะแล้วแต่โบจะให้
มึงดูกำไรแม่ดิ
ไม่แล้วแต่โบจะให้
ไม่มีที่ใส่แล้วอะ
ไม่
อยากได้ตังค์อย่างเดียว
สามตัวไม่เอาแล้วไอ้โบ
อะไรจะรู้ไหมเล่า
ไม่เคยมีโทรศัพท์ดังทุกวันทุกวัน
แม่เดี๋ยวอยากให้โบอยากให้โบเล่นนะครับแม่ไปคุยอะไรติดต่ออะไร เฟซบุ๊ก อะไรหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออใช่คุณสุนีเสือเปียหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเสียงมันจะเป็นโทนเดียวกันทุกคน
ทางเราติดต่อมาจากน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับ
น้ำปลาที่แม่ชอบใช้ไง
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
พอดีเห็นในคลิปบ่อยมากเลยครับอยากส่งไปให้ทางบ้านรีวิวอะครับ
ได้ค่ะส่งได้เลยนะชอบ
ให้ห้าลังเลยครับ
โอ้ยดีใจเอามาเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวรีวิวให้
กูเข้าใจแล้วว่าคนที่คนที่โดนหลอก
ที่อยู่ตอนนี้สะดวกไหมครับคุณแม่
เอาอีกแล้ว ขอที่อยู่อีกแล้ว เขาจะส่งน้ำปลาเอาไหมเอาเนาะ
บิวซื้อให้
พวกน้ำปงน้ำปลานี่ได้ให้หมดอะ
เอาที่อยู่ได้ไหมครับ
อ่าจดนะ
ได้เลยครับ
หมู่บ้านมอโต้
อันนี้คุณสุนีสอบถามนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
คือปกติทางเราจะมีประกันสินค้าครับ
ค่ะ
ประกันสินค้าถ้าเกิดมันแตกอะไรคุณสุนีจะจะรับไว้ไหมครับเกิดสินค้าชำรุดอะไรเงี้ยครับทางเราจะประกันให้จ่ายแค่ห้าสิบบาทครับ
ได้ค่ะ
แต่ว่ารบกวนเป็นโอนได้ไหมครับเพราะว่าทางเราไม่มีปลายทาง
ได้ค่ะได้เดี๋ยวโอนให้ค่ะเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวให้ลูกสาวโอนให้โอนไป
เดินมาเลยเขาบอกให้ทุกคนเดินไปเลยลุงน้อย
เดินมาเลยเหรอ
บ้านนู้น
เอาเอากล้องไปด้วยใช่ไหม
ตัวเดียวตัวเดียว
ลุงน้อยครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
บ้านเพมาแล้ว น้ำตาลมาจากบ้านเพ
มาถ่ายนี่ปะ
มากันหมดเลยตอนนี้ไอวิวเอาไปเก็บก่อน
มาไหมอ่ะ
ฮะ
มาไหมอ่ะ
ถ่ายคลิปที่นี่
ที่อะไร
เขียนถ่ายคลิปเข้ามาดิสรุปว่า
อะไรอ่ะ
มาส่งของค่ะบูมาส่ง
ว่าแล้ว
คือไม่แล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง
โอ้โห
คือเสียงครั้งแรกเนี่ยเสียงของคล้ายๆต้า
ไม่ไอเนี้ยคือหนักสุดเลยไอไอไอพีทเนี่ย
น้ำตาลตะโนด
ไอพีทคือแบบคือกูขำอ่ะ
มันคือเสียงแพทก็คล้าย
ๆมันเสียงไอนี่ก็หนักไอไอเพชรอ่ะตกใจเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยโบอ่ะจะสอนให้มารู้ว่าแม่ให้คือแม่คือโดนหลอกง่ายมากซึ่งไม่โอเคนะไม่ว่าใครก็ตามที่บอกว่ามาจากแคทหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ควรให้เบอร์โทรไม่ควรให้อะไรเลย
แต่ว่ามาสั่งอ่ะมาก็แบบสั่งเสื้อผ้าสั่งอะไรมันให้อันนั้นเขาก็ส่งมาให้
ไม่แม่ต้องมาเก็บปลายทางหรือว่ามาอะไรแม่มาโอนให้เขาได้ยังไง
ไม่ที่ให้เนี่ยเพราะว่ามาจากแพท
ไม่ได้ไอ้แคทมันจะโยนมาให้คุยต่อได้ยังไงถูกเปล่า
ก็เข้าใจโบโบเล่นมามามาจะเล่นโบกลับ
อ่ะมาเล่นมา
มารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าว่าเขาอะ
รู้ได้ยังไง
รู้
รู้ได้ไง
เสียงแต่ละคนเนี่ยดัดหมดเลย
แล้วแม่ไปให้มันได้ยังไงโบเสียตังค์ให้พวกมันกี่บาท
จริงเหรอ
เออ
ไม่รู้ไงก็บอก
นึกว่ามันจะยากโอ้โหให้โบโอนด้วย
นึกว่าตามเกม
ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงกับแม่แล้วแต่แม่แม่จำไว้นะไม่มีทางที่จะมาจากแคทเข้าใจใช่ปะ
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจ
จริงหรือเปล่า
ไม่มารู้
สวัสดีครับ
เอ่อคุณวรวุฒิหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เอ่อจากจากช่อง บี บี Memory ใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อผมพงษ์นะครับผมเอ่อพอดีว่าผมติดต่องานมาจากเอ่อเอ่อโรงประมูลอูนิอะครับ
โรงประมูลอูนิ
ใช่ครับคือพอดีผมจะส่งอูนิไปให้รีวิวได้ไหมครับพอดีว่าเห็นอยู่ในช่อง Bow Kanyarat นะครับเห็นเฮียชอบอะครับ
อ๋ออ๋อเป็นของร้านไหนอะครับ
เป็นโรงประมูลอูนิครับผมนำเข้าอูนิจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจากโรงประมูลของเขานะครับเป็นเอเจนต์นะครับ
รีวิว
ใช่ครับ
ช่องทางไหน
เป็น TikTok ได้ไหมครับ
TikTok เหรอครับ
ใช่ครับ
คือเป็น barter ใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่ครับเป็นเป็นโทรโทรตรงมาจากโรงงานครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น barter ไม่มีไม่มี
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อันนี้จะส่งมาประมาณเท่าไหร่ครับ
สะดวกวันไหนครับ
ไม่หมายถึงว่าจะส่งมาจำนวนอะไรยังไงลอง add ไลน์ บี บี Memory มาได้ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนได้ครับ
อ่า
พอดีว่าจะส่งไปสองสายพันธุ์ครับเป็นพันธุ์โอนิงาวะกับบาฟุนครับ
ครับ
ครับผม
แล้วมี
อย่างละสองร้อยห้าสิบกรัมครับแล้วก็มีข้าวกับสาหร่ายแล้วก็มีไข่
สองร้อยห้าสิบกรัมนี่คือชุดเล็กชุดใหญ่
ชุดใหญ่ครับผม
อ๋อลองลองละอ่า add ไลน์ บี บี Memory มาได้ไหมครับ
เอ่อเอ่อพอดีว่าตอนนี้ยังไม่ได้สะดวก add ไลน์นะครับผมขอที่อยู่หน่อยได้ไหมครับพอดีว่าจะส่งไปวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อผมต้องส่งให้ที่อยู่ให้ทางไลน์อะครับเพราะว่าถ้าจะบอกนี้มันจะคลาดเคลื่อนมัน add ไลน์ไม่ได้นะครับตอน
อ๋อ แต่พอดีว่าผมมีปากกากับกระดาษแล้ว
เอาละ
ครับผม
ผมผมต้องดูรายละเอียดของสินค้าที่จะส่งมาด้วยครับให้ทีมเช็คด้วยว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอที่จะทำลง TikTok ยังไงแนวทางทำอะไรยังไง
อ๋อ
ต้องเช็คด้วยนะครับใช่เพราะว่าถ้าพูดกันทางโทรศัพท์เนี่ยมันไม่เห็นภาพนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ยิ่งต้องทำคอนเทนต์ด้วยอะไรเงี้ยผมต้องต้องดูหน้างานด้วยว่าอาหารมาแบบไหนเราจะวางคอนเซ็ปต์ถ่ายแบบไหนถ้าพูดอย่างนี้ผมมองไม่เห็นภาพเลย
โอเคครับ
อ่าโอเครบกวนหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับ
มึงเป็นอะไร มันจะเอาแน่เลยอ่ะ
กล้วยหอมนี่กลิ่นอะไรอ่ะเฮ้ยเอาแล้ว เฮียมันรอบคอบเนี่ยมาเฮียมันรอบคอบมาก ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ ทุกคนห้ามให้ที่อยู่หรือว่าอะไรทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดต่อเขาไว้หรือว่าเราไม่ได้มีคอนแทคหรือว่าแบบจะมาบอกว่าร้านนี้ร้านนี้ที่เราอันเนี้ยไม่ได้เลยนะคะเขาเราเขาไม่มีทางโทรมาขอที่อยู่เราแบบนี้นะคะ เราต้องขอลายลักษรผ่านไลน์ก็ยังดี เพราะว่าเรายังบล็อกได้ไงก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะคะ อย่าไว้ใจคอลเซ็นเตอร์นะคะเพราะว่าเขาจะมาในหลากหลายรูปแบบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือให้คิดเองนี่มันคิดกันเองนะคะ ก็คือสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะ kanyahouse อี พี หนึ่งขออนุญาตลาไปก่อน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย